ถ้าเราสั่งสมบุญ ใจเราตั้งมั่นอยู่ในบุญ ตรึกนึกถึงบุญไปเรื่อยๆเราก็จะอยู่เหนือสถานการณ์นั้น เหมือนมรสุมเวลามันพัดผ่านมาเนี่ย มันแค่ มีอยู่ช่องเดียว ถ้าเรายก ตัวยกใจให้สูงกว่ามรสุม มันก็ผ่านมาแค่กระทบแต่ไม่กระเทือน จนกระทั่งเกิดความเสียหายแก่ชีวิตของเรา ใจที่ตรึกระลึกนึกถึงบุญก็จะเป็นเช่นนั้นแหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายามที่ผจญมาร ที่มาพร้อมกับเสนามารมากมายเป็นกองทัพ โดยมีพระองค์อยู่ตามลำพัง สิ่งที่ท่านทำก็คือนึกถึงบุญบารมี ความดี ท่านก็นิ่งเฉยๆไม่สู้ไม่หนีนึกถึงแต่บุญบารมีของท่านเรื่อยไป และตอนสุดท้ายเนี่ย ก็ ชนะพญามารได้ แล้วก็ได้โอกาสในการหยุดในอยู่กระทั่งบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้